ใบแบบเนี้ยก็ถือว่าเหมาะนะครับแล้วเกินช่วงเพฉลาดมาแบบเนี้ยจะใช้ได้ไหมนะครับ ใช้ได้นะครับเป็นแบบนี้ใช้ได้นะครับหลังจากที่เราทำสารไปแล้วนะครับก็จะเป็นชุดสะสมอาหารเขาเรียกกันสิ่งที่เรา ยังคงเหลือไว้แล้วก็ยังไม่ให้ทำอะไรเลยก็คือเรื่องแขนงใบทุเรียนปรุงอาหารโดยการใช้เฉดสีนะ เฉดแสงนะครับไม่ได้หมายความว่าแดดออกฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่สังเคราะห์แสง ไม่ปรุงอาหาร ไม่ใช่ใบที่มันอยู่อย่างเงี้ยเราต้องการทำรากแล้วรากมันออกมาผมก็กวาดอย่างเงี้ย อยากรู้ไหมอยากรู้ แล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้า คำถาม รากนี้จะเสียไหม ครับ กลับมาอีกรอบนึงนะฮะในสวนของ พี่แมวนะครับ Cat Auto Sound นะครับก็เป็นแปลงที่ได้ดูแลกันตั้งแต่เริ่มใบแรกนะครับแล้วก็ใบที่2นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราช่วงชิงกันระหว่าง ฟ้าฝนนะครับกับช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำสารนะครับตรงนี้ก็จะจัดสเปคสารเหมือนกันก็คือ 25% นะครับ3 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับ ก็ของพี่แมวเองเนี่ยก็คือ จะได้ใบก่อนเราไปนิดนึงนะครับไม่กี่วันนะหลายท่านก็บอกว่าถ้าใบมันเกินช่วงเพฉลาดอ่ะโอเคใบแบบเนี้ยก็ถือว่าเหมาะนะครับแล้วเกินช่วงเพฉลาดมาแบบเนี้ยจะใช้ได้ไหมนะครับ ใช้ได้นะครับเป็นแบบนี้ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันนะครับซึ่งที่ทำผ่านมา ใบแน่นแข็งโป๊กทำก็ปกตินะครับที่เหลืออยู่ก็ว่าการทำสะสมอาหารหรือว่าคุมไนโตรเจนนะครับช่วงหลังจากที่ทำสารไปแล้วเนี่ยต่างคนต่างมีสูตรแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือ <coughs> เราก็จะทำความสะอาดนะครับ ในโคนต้นเนี่ยนะครับโดยการใช้ยาฆ่าหญ้าหรือจะตัดก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำใช้ยาฆ่าหญ้าดีกว่านะเพราะว่า มันเข้าฝนแล้วนะครับเราจะสู้ หญ้าไม่ไหวตัดเสร็จปุ๊บยังไม่ถึงต้นสุดท้ายเลย ข้างหลังก็ยาวละนะครับเพราะนั้นยาฆ่าหญ้านะครับผมแนะนำกลูโฟซิเนตนะครับแล้วหลังจากนี้หลังจากที่จะทำสารแล้วอย่างของพี่แมวเนี่ยของพี่แมวจะให้ทำพรุ่งนี้มะรืนนะครับช่วงชิงเอานะครับหลังจากที่เราทำสารไปแล้วนะครับก็จะเป็นชุดสะสมอาหารเขาเรียกกันก็คือตัวที่ลดบทบาทไนโตรเจนนะครับตรงนี้ที่ผมจะจัดให้ก็คือจะมีจุลธาตุนะครับเน้นจุลธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็0 30 35หรือ0 5 2 3 4นะครับหรือ0 4 2 5 6ได้นะได้ทั้งหมดแหละนะครับนะ ก็ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากใบได้2ชุดนะครับ พร้อม
พาเดินดูต้นอื่นๆก็ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดินดูต้นอื่น นะ ก็จะมีบางต้นที่ยังเหลืองอยู่เนาะพี่แมวนะครับเดี๋ยวไปดูต้นเหลืองเดี๋ยวดูต้นภาพปกติก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงนี้ของพี่แมวไม่ว่าจะเป็นแปลงของผู้กองนะครับสิ่งที่เรา ยังคงเหลือไว้แล้วก็ยังไม่ให้ทำอะไรเลยก็คือเรื่องแขนงเห็นไหม แขนงเราจะไม่เก็บนะครับเพราะฉะนั้นการทำสารเนี่ยไม่ว่าทำสารไปเสร็จปุ๊บสารก็จะมาตกที่ใบข้างในด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามันโดนอยู่แล้วแหละนะครับก็อัดให้เต็มที่เลยนะครับเอาให้ทั่วต้นให้ฉ่ำนะครับ ตัวนี้จะได้รับสารเหมือนกันนะครับแล้วไปเก็บอีกทีก่อนที่เราจะทำดอกประมาณ2
อันนี้
อาทิตย์นะครับ
อันนี้ชอบมีคนบอกว่ามันเป็นที่อยู่ของแมลง
เป็นที่อยู่ของแมลงจริงๆแมลงมีที่อยู่เยอะแยะเลยนะครับหญ้ามันก็อยู่ได้นะครับ
ครับ อือฮึ
ยอดก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ทุกที่อยู่ที่ว่า มันอยู่แล้วเราจัดการกับมันยังไงมากกว่านะครับ โอเคมันอยู่อยู่แล้วแหละนะครับไม่มียอดตรงนี้มันก็ไปอยู่ยอดข้างนอก
อืม
จริงไหม นะครับถ้าไม่จริงคอมเมนต์มาด้วยนะเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ว่าเราจะพ่นยายังไงมากกว่า
อืม
แล้ววัตถุประสงค์ก็คือเราเอาไว้เพื่ออะไร นะครับข้างในก็มีการปรุงอาหารสะสมอาหารได้เหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าใบข้างใน มันไม่ปรุงอาหารจริงไหม ใบทุเรียนปรุงอาหารโดยการใช้เฉดสีนะ เฉดแสงนะครับไม่ได้หมายความว่าแดดออกฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่สังเคราะห์แสงไม่ปรุงอาหาร ไม่ใช่
ก็ยังปรุงอยู่ดี
ตราบใดที่มันมีความสว่างอย่างเงี้ยนะครับ เฉดแสงที่มันได้รับมาก็คือ ปรุงอาหารไม่งั้นเขาจะเปิดแสงเหรอช่วงแสงอะนะครับอย่างเบญจมาศอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้มีความสำคัญมาก นะ
อืมจะทิ้งไว้ก่อน
เราจะไปเก็บตอนที่เราจะทำดอกโน่นนะครับยังไม่ต้องรีบ
ครับ
รีบเก็บเมื่อไหร่ ก็จะเป็นยอดออกมาเหมือนเดิม นะครับ เรามาดูต้นนี้นะฮะ เหลืองนะครับเหมือนทองเลยนะครับนี่หมอนทองของแท้จริงๆแล้วแบบเนี้ย <coughs> ใบชุดแรกนะครับใบชุดแรกมันเขียวแล้วนะครับใบชุดที่2ออกมาอันนี้ชัดเจนเลยถ้าใครแยกไม่ออกระหว่างใบชุด1ชุด2ใช่ไหม อันนี้ใบชุด2นะครับ
อันนี้เห็นเลย
ก็อาการนี้ก็คือนะฮะขาดแมกนีเซียมนะครับ ขาดแมกนีเซียม สังกะสีได้พอนะครับแล้วก็บางยอดก็จะขาดเหล็กไปด้วยนะครับแล้วก็ขาดจุลธาตุตัวอื่นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแค่เติมจุลธาตุให้พอเติมแมกนีเซียมเข้าไปเติมเหล็กเข้าไปด้วยนะครับก็จะเขียว
อืม
กลับมาภายใน2 อาทิตย์ นะครับพอใบแก่ก็จะเริ่มเขียวขึ้นมาละอย่างเงี้ยเฉดสีก็จะเริ่มเขียวขึ้นมาละนะครับ นะฮะเริ่มเขียวขึ้นมานะครับนะฮะเฉดสีตอนแรกก็เหลืองนะก็จะเริ่มเขียวพอเริ่มแก่ก็เริ่มเขียวเฉดสีก็เขียวขึ้นมาเรื่อยๆ
อันนี้ไล่ไฮไลท์สวยเลย ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับเดี๋ยวรอพักหนึ่งนะครับผ่านช่วงเพฉลาดไปเติมจุลธาตุเข้าไปเติมแมกเข้าไปก็เขียวละนะครับอันนี้ไม่น่าห่วง
เดี๋ยวอาจารย์พาเดินไปฝั่งนู้นดีกว่าครับเสียงอันนี้เข้าด้วย
เสียงดังโอเคมาฝั่งนี้ นี่มาเนี่ย
เครื่องนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้พ่น สะสมอาหารนะครับ
อืม อันนี้เสียงอาจจะกวนใจท่านผู้ชมบ้างนิดหน่อย
ในช่วงทำงานเป็นเรื่องธรรมดาในสวนก็จะมีแบบนี้แหละ
เป็นเรื่องธรรมดา ครับ
อันนี้ก็ถือว่าพร้อมนะครับพร้อม ใบชุดใบนะครับ ใบที่2พร้อมใบแรกพร้อมนะครับ อันนี้ก็เหมาะที่จะลงสารนะฮะพรุ่งนี้เมื่อลืนก็ ช่วงชิงกันได้เลยนะครับ นะฮะ ก็นี่ใบมีใบชุดแรกนะเห็นเข้มๆนี่ใบชุดแรกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบชุดที่2นะฮะ
ใบใหญ่มากเลย
อันนี้ก็โดนแมลงโดนอะไรไปบ้างชุดแรกๆ
อ๋อแต่เอาอยู่เรียบร้อย
ครับผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าในสวนเนี่ย มันจะมี step การทำใบชุดแรกต้องใหญ่ใบชุดต่อไปต้องลดหลั่นกันลงไปใบชุดสุดท้ายต้องเล็กไม่ใช่นะครับของผม
อือฮึ
ใบชุดไหนก็แล้วแต่ต้องสมบูรณ์ ใหญ่นะครับ ใบชุดสุดท้ายจะเล็กก็แล้วแต่ นะครับมันจะเล็กก็ช่างมันแต่ใบสุดท้ายมันเล็กอยู่แล้วแหละนะครับไม่มีใบสุดท้ายไหนจะใหญ่เท่าใบแรกหรอก นะครับ
ให้มันเป็นธรรมชาติของมันบ้างเนอะ
เป็นธรรมชาติ
เหนียววันนี้ใบใหญ่สมบูรณ์มากเลย
ครับ
แปลงนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะ
ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ข้อควรระวังไม่ว่าจะเป็นแปลงไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็แล้วแต่ในช่วงที่เราทำสารไปแล้วกระบวนการต่อจากเนี้ยนะครับเพราะนั้นต้องเฝ้าระวังในเรื่องของโรคทางดินนะครับเพราะว่าเราช่วงชิงการทำสารเข้าฝน นะครับหลังจากนี้ก็จะมีการลงปุ๋ยตัวท้ายนะฮะ15 5 20นะครับ10 13 10 20หรือว่า8 24แล้วแต่สวนนะครับแต่ตรงนี้ ผมจะแนะนำให้ใช้8 24 นะครับผมไม่ได้จำกัดว่า8
ครับ
24ใช้ไม่ได้เพียงแต่ว่าอัตราที่ใช้เราใช้อัตราต่ำนะครับเพื่อลดบทบาทไนโตรเจนแค่นั้น
อือฮึ
นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใส่แค่ครึ่งโล
ครับ
นะครับห่างอีก30วันก็ใส่ครึ่งโลเพราะนั้นมันจะตกแค่1กิโลนะครับ
ครับ
ในอัตราเนี้ยนะครับเราทำโศกได้สบายๆสร้างความเครียดได้แล้วก็มีการ เดนความเค็มเดนปัญหาได้นะครับเดนพวกกรดพวกอะไรได้นะ
อือฮึ
เราไปแก้อีกทีก็ตอนได้ดอก
ครับ อันนี้ต้องตัดหญ้าให้เรียบร้อยก่อนลงเคมีไหมครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ของพี่แมวน่าจะเลือกใช้ยาฆ่าหญ้า
อ่าฮะ
จะดีกว่า นะครับ
บางคนกลัวว่ายาฆ่าหญ้าจะส่งผลต่อต้นไหมอ่ะ
ยาฆ่าหญ้าส่งผลไหม ไม่มีครับยาฆ่าหญ้ามันผลิตออกมาก็คือส่งผลกับพวก
ไม่มี
โครโมโซมกับหญ้าเท่านั้น
วัชพืช
วัชพืชนะครับวัชพืช
ครับ สมบูรณ์มากครับอันนี้
ครับ
ต้นกี่ปีได้แล้วครับเนี่ย
ตรงนี้5 ปีนะพี่แมวเนาะ เข้าปี5นะครับเข้าปี5
ปีนี้ก็น่าจะเก็บผลผลิตได้ ตามนี้ต้นมา
น่าจะได้เต็มศักยภาพนะครับเต็มศักยภาพ ดูใบฮะ ครับ
พร้อมมาก
ใบพร้อมนะครับใบพร้อมมากนะครับ ใบโตสมบูรณ์นะครับใบพร้อม คือ อย่างที่บอก ภายใน2วันเนี่ยนะครับถ้าช่วงได้ช่วงชิงเอาเลยนะ
อืม ก็ต้องวัดกับฝนอีกทีหนึ่งมั้ง
อย่างนี้ต้องดูพยากรณ์อ่ะ ดูพยากรณ์รายชั่วโมงนะครับดูพยากรณ์ราย3ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นทำสารเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำไปแล้วขอให้ใบแห้งภายใน1ชั่วโมงหรือว่าภายใน3ชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นทำเสร็จปุ๊บพ่นยาไปใบแห้งหลังจากนั้นอีก1ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงฝนจะลงช่างมันไม่มีปัญหานะครับ
อืม
สำหรับผมนะทำมาอย่างแบบนั้นไม่มีปัญหาในส่วนของเพิ่มเติมหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับคือเราเฝ้าระวังในเรื่องของความชื้นในทรงพุ่มนะครับแล้วก็
ครับ
สะสมอาหารให้ได้ตามรอบลดบทบาทไนโตรเจนแค่นั้นเองนะครับ
อือฮึ
แล้วเทคนิคหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ทำสารไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง ครับ
ได้ครับ
ครับต่อนิดนึงครับในเรื่องของโคนต้นทุเรียนนะครับว่า เมื่อกี้ผมคุยค้างไว้ว่าสวนเนี่ยจะให้ลงยาฆ่าหญ้านะครับด้วยเหตุผลที่ว่า ถ้าเปิดโคนต้นให้แห้งนะครับ เทียบกันระหว่างตัดหญ้าเนี่ยมันหญ้าจะขึ้นเร็วมากนะครับ ในทรง รอบโคนต้นเนี่ย หลังจากนี้จะไปโดนฝนตัดปุ๊บแล้วก็หญ้าขึ้นนะครับโคนต้นไม่แห้งแต่ถ้าเกิดว่าเราทำโคนต้นให้แห้งหลังจากที่ฝนหยุดตกประมาณสัก 2-3 วันมันแห้งเร็วนะครับแล้วเราก็มาให้น้ำเอา ถ้าฝนไม่ตกแต่ถ้าเกิดมีฝนตกมาก็ได้น้ำแล้วก็แห้งเร็วมันจะส่งผลให้ใบมันเนี่ยนะครับแก่เร็วมากแล้วก็ตันเร็วนะครับอันนี้สำคัญเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ
แล้วช่วงนี้อาจารย์ดูพยากรณ์อากาศมาอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ
ผมดูพยากรณ์อากาศ 3-4 แอปนะฮะ ดูว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าไม่เกิน2ชั่วโมงฝนตกแน่นอนแล้วมันก็ไล่เราจากสวนเนี่ยเข้ามาในที่พักนะครับลงแน่นอนแต่มันลงไม่เยอะนะครับไม่เกิน20นาทีหรอกนะครับเพราะนั้นเนี่ยชั่วโมงนี้เราต้องช่วงชิงนะครับดูพยากรณ์อากาศร่วมด้วยนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ มีช่องว่างนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงได้ก็พอละในเรื่องของการทำสารนะ
ครับแล้วช่วงที่เราเห็นว่าฝนมันจะตกเยอะๆเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย3-4 วันตก ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ควรจะต้องรีบเอายาฆ่าหญ้ามาลงถูกไหมครับ
คือในเรื่องยาฆ่าหญ้าเนี่ยเราลงตอนไหนก็ได้นะครับก่อนทำสารก็ได้หรือว่าหลังทำสารก็ได้แต่หลังจากที่เราทำสารไปแล้วนะควรจะเปิดโคนให้โล่ง
ครับ ครับ อ๋อ หมายถึงหลังทำสารอ่าครับ
คือพ่นยาฆ่าหญ้า พ่นยาฆ่าหญ้า เพราะว่าเราจะลงปุ๋ยละ
อือฮึครับ
นะครับ ลงปุ๋ยแล้วแล้วก็ การที่เราเปิดนะครับมันจะได้รับแสงเต็มที่แล้วก็มีความโศกเขาเรียกว่ามีการทำ hardening ในตัวในเรื่องของดิน
ครับ
นะครับมีการได้น้ำแล้วก็มีการโศกได้น้ำแล้วก็โศกไปในตัวนะครับจะเกิดการสะสมอาหารเพื่อจะเครียดค่อนข้างเร็วมากนะครับ
ครับ อือฮึ อันนี้ควรจะเตือนเกษตรกรนิดนึงว่ายาฆ่าหญ้าอย่าฉีดสูงเกินไปเนาะ <laughs> โดน
ยาฆ่าหญ้าถามว่ามีผลกับทุเรียนไหมมีผลโดยตรงครับถ้าเกิดเราไปพ่นใบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพ่นที่รากจะมีผลโดยตรงกับหญ้าเพราะมันทำมา
ครับ ครับ
กับหญ้าอยู่แล้วกับวัชพืชอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเราสาดหรือว่าโดนละอองที่ใบมันก็จะเป็นจุดไม่ไหม้หน่อยนะครับอันนั้นก็ต้องทำใจนะครับเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ เป็นเรื่องปกติโดนกันอยู่แล้ว
โดนอยู่แล้ว <laughs> นะครับ
โอเค
อาจารย์ครับยาฆ่าหญ้านี่
ครับ
พ่นโดนรากนี่เป็นอะไรไหมครับ
พ่นโดนรากเป็นอะไรไหม รากมันมีทั้งรากฝอยแล้วก็รากหลักนะฮะ ส่วนมากที่พ่นไปแล้วไม่มีผลครับ นะรากฝอยนะครับมันจะมีระบบป้องกันนะครับ เรามาพ่นหญ้าหญ้าเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันรากอยู่แล้ว นะพ่นให้ตายไงถ้าเกิดเราไม่เทนะครับก็ไม่มีปัญหา โดนหญ้าแล้วยังไปโดนใบที่มันหล่นลงมามันบล็อกไว้อยู่นะครับเพราะนั้นไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ากวาดโคนออกทั้งหมดแล้วเจตนาไปพ่นเนี่ยกวาดได้ก็แสดงว่าหญ้าไม่มี นะครับจะเอายาฆ่าหญ้าไปพ่นทำไม ถูกไหมนะครับ
อันนี้ถามเพิ่ม
โดนรากจริงๆไม่มีปัญหา
หน่อยครับแล้วไอ้ต้นที่มันเคยเป็นรากเน่าคอดินมาแล้วเราเปิดรากทิ้งไว้อะแล้วอันนั้นมันต้องลงยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันจะมีผลไหม
ไม่มีผลครับสุดท้ายก็โดนหญ้าก่อน
โยนหญ้าก่อนอยู่ดี
โดนหญ้าก่อนอยู่ดี
แต่นั้นในรากชั้นลึกแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันโดนยาฆ่าหญ้าตรงนั้นนะ
จริงๆแล้วไม่มีอะไร
ครับ
นะครับระบบรากที่มันโผล่ขึ้นมาถ้ามันโดนจริงๆอ่ะนะครับเอาง่ายๆผมเคยทำเล่นๆนะครับใบที่มันอยู่อย่างเงี้ย อ่ะมาดูก็ได้ครับ นะฮะ ใบที่มันอยู่อย่างเงี้ยเราต้องการทำรากแล้วรากมันออกมาผมก็กวาดอย่างเงี้ยอยากรู้ไหมอยากรู้ แล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้า คำถาม รากนี้จะเสียไหม ไม่เป็นไรนะครับก็ปกติของมันนะครับ แต่ถ้ามันจะแห้งก็แห้งเพราะเราเปิดแบบนี้แหละแล้วก็โดนแดด แล้วก็แห้งไป แต่ถ้าเกิดว่าพ่นยาฆ่าหญ้าภาพรวมโดยรวมเนี่ยนะครับรากเสียไหมมันก็ปกติอยู่อย่างเงี้ย นะครับ
เพราะมันเกิดมาเพื่อฆ่าหญ้าไม่ได้ฆ่าราก
ใช่แล้วตรงเนี้ยมันเป็น มันไม่ใช่คลอโรฟิลมันไม่ใช่สารสีเขียวที่ระบบ อันนี้มันจะลงไปฆ่าได้นะครับ
โอเคมีถามอะไรเพิ่มไหม ไม่มีแล้วครับโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ท่านวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ